สวัสดีค่ะ กิกกี้นะคะ เดี๋ยววันนี้พามาดูราคาทองคำนะคะ วันนี้วันที่ 31 มีนาคมนะคะ วันนี้พามาดูที่ time frame weekly เลยทีเดียวนะจ๊ะทุกคนเสียงดังไม่ได้นะ เพราะว่าอยู่ในร้านกาแฟ <laughs> แล้วก็เมื่อวานก็ไม่ได้วิเคราะห์ให้ เพราะว่าติดงานนะ แต่เราก็เห็นว่าเมื่อวานราคาทองคำลงเยอะจังเลยนะคะ เพราะว่าเมื่อวานนะคะ ตัวเลขของ bond yield นั้นดีดตัวขึ้นเปรี้ยงทีเดียวไปไกลมากเลย มันก็เลยกดดันให้ราคาทองคำถูกเทนั่นเองนะคะ แล้ววันนี้มันเป็นยังไงต่อจะลงต่อไหม หรือว่าจะกลับขึ้นไปแล้วเนาะมาดูกัน ที่ time frame weekly นะคะ ตอนนี้เราจะเห็นกรอบของ weekly คือ support สำคัญมันจะอยู่ที่เดิมนะ 1676.69 นะคะ แสดงว่าการลงของมันเมื่อวานไม่ได้ทำ new low ใหม่นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นกรอบยังเป็นที่เดิมนะ แล้วก็ resistance สำคัญใน time frame ของ <coughs> weekly นั้นจริงๆ อยู่ข้างบนนู่นเลย 1875 แต่ว่ามีขั้นตรงกลางตรงนี้คือ 1764 นะคะ ตอนนี้มันหลุด 1764 ลงมาชิดกรอบข้างล่างนั่นเองนะคะ โอเค เห็นแล้วนะ มุมมองของมันคือมันชิดชายแดนตัว 1676 แต่ว่าจะผ่านหรือเปล่านั้น เดี๋ยวไปดูที่ time frame ย่อยกว่านี้ มาดูที่ time frame daily นะคะ ถึงแม้ว่าจะมีตัวสัญญาณ blue dot มาตั้งแต่ time frame ใหญ่ แต่ราคาก็ลงได้ เพราะว่าแรงขายมาเยอะนั่นเองนะคะ ก็เทลงมาซะ ล่าสุดนะคะ ตัวของ blue dot เนี่ยมันย้าย มา ข้างล่างลงกว่าเดิมอีกนะ แต่ว่า new low ยังไม่เกิดนะคะ ตัวสัญญาณ oversold ยังอยู่ที่เดิม แล้ววันนี้ราคามีโอกาสหลุด support หนึ่งคือมีโอกาสทำ new low ไหม หรือว่าจะปรับตัวขึ้นไปแล้วนะคะ มาดูเทรนก่อน เทรนยังเป็นขาลงอยู่ สัญญาณเทรน CCI นะคะบ่งชี้ว่าแรงขายที่มาเยอะกระทันหันเมื่อวานตอนนี้พักตัวแล้ว แล้วก็แรงซื้อก็ไม่มีหรอกนะ แต่ เพราะฉะนั้นมันจะติดอยู่ใกล้ๆ support นี้แหละ 1676 นะคะ โอเค เพราะฉะนั้นแรงขายมันพักแล้วนะ time frame นี้นะคะ แล้วก็แรงซื้อก็ไม่มีเนี่ยก็อาจจะ sideway อยู่ในกรอบแคบๆเหมือนเดิมก็เป็นได้ แต่ว่าเป็นกรอบที่ชิด support ข้างล่างนั่นเอง โอเค มาดูที่ time frame 4 ชั่วโมง ที่ time frame SC นั้น ราคานะคะยังไม่ได้ทำ new low ใหม่นะ เราจะเห็นว่าสัญญาณ oversold ของมันนะคะ ก่อนหน้านี้เป็นดอกสีขาว และอันที่ลงล่าสุดเนี่ยมันเป็นระดับสีเหลือง ซึ่ง balance กันกับข้างบนนะคะ หมายความว่าถ้ามันไม่หลุดแนวนี้ มันมีโอกาสที่ราคาจะ rebound อยู่เหมือนกัน ในเคสที่แรงซื้อมันฟื้นบ้างนะจ๊ะ โอเค มาดูซิว่ามีโอกาส rebound ไหม เพราะว่าเทรนด์ของเขาตอนนี้ H4 เป็นขาลงที่ค่อนข้างแข็งแรงนะคะ แล้วก็ตัวเทรนด์ CCI นะคะ บ่งชี้ว่า แรงซื้อก่อตัวมาน้อยๆ แต่ยังไม่เต็มนะ ก็คือก่อตัวมาเยอะอยู่ เอ้ยไม่ใช่ ก่อตัวมาระดับหนึ่งนะคะ แต่ยังไม่เต็ม แรงขายนั้นพักตัวแรงนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องตามดูว่าแท่ง4ชั่วโมงถัดไป แรงซื้อที่ก่อตัวมาเนี่ยมันก่อสำเร็จไหม ถ้ามันสำเร็จมันมีโอกาสที่จะ rebound ตัวกลับขึ้นไปได้ค่อนข้างสูง เดี๋ยวไปเล็งใน time frame ย่อยว่าในเคสที่มัน rebound ได้มันขึ้นไปได้ถึงไหน หรือว่ามันจะสามารถขึ้นไปได้สำเร็จหรือเปล่านะคะ key ของมันจะขึ้นอยู่กับแรงซื้อกับแรงขายที่ time frame นี้นะ เพราะว่าตอนนี้แรงขายมันตกค่อนข้างแรง แล้วก็แรงซื้อมันกำลังมาแต่ยังไม่เต็ม โอเค มาดูที่ time frame H1 นะคะ คือตอนนี้ราคาเราเห็นว่ามันติดอยู่ในกรอบแคบๆของ time frame H1 นะคะ คือระหว่าง 1677 นะคะ กับ resistance ที่ 1688.66 นะคะ ซึ่งเราจะสังเกตว่าข้างล่างนะคะ จะเริ่มมี support หลายเส้นมาซ้อนกันแล้ว คือเป็น support ตั้งแต่ support weekly support H4 แล้วก็ support H1 ซึ่งมันบ่งชี้ว่าแนวนี้ค่อนข้างที่จะแข็งแรงแล้วล่ะ แต่ล่าสุดมันเพิ่งจะแบบเหมือนกับเมื่อเช้า มันพยายามลงมา test อีกรอบหนึ่งแล้วมันก็ไม่ผ่านมันก็ดันขึ้นมาใหม่ แต่ว่ายังติดอยู่ในกรอบนี้อยู่นะ มีโอกาสจะผ่านไหม เดี๋ยวเช็คตัวอื่นก่อนนะคะเทรนนะคะที่ H1 เป็นขาลงนะ เทรน CCI บ่งชี้ว่าตอนนี้แรงซื้อก็น้อย แรงขายก็ไม่มี เพราะฉะนั้นลักษณะของ time frame H1 คือมันจะ sideway แล้วก็กรอบ sideway เราก็จะมองแค่ตรงนี้นะคะ ระหว่าง 1677 กับ 1688 แล้วสัญญาณ red ก็มา ก็มองเลยว่ามันจะเริ่มชะลอตัวในการขึ้นเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าโอกาสถัดไปของมันว่ามันจะผ่านหรือเปล่าให้ตามดูว่าแรงซื้อที่พักตัวใน time frame นี้ฟื้นได้ไหม หรือว่าแรงขายจะฟื้นแทน เพราะตอนนี้แรงซื้อกับแรงขายดีพอๆกันเลยนะคะ เพราะมันเป็นลักษณะของการ sideway นั่นเอง มาดู M30 นะ M30 เป็นเทรนขาลงอยู่นะ แล้วก็มีลักษณะคล้ายกันเลยที่ H1 นะคะ คือมีสัญญาณกดดันแล้ว แล้วก็ชนแนวรั้วตรงนี้พอดีเลยเป็นแนวต้านนั่นเองนะจ๊ะ โอเค มาดูที่ M15 M15 นะคะ ก็ยังเป็นเทรนขาลง เทรน TCI บ่งชี้ว่าแรงซื้อกับแรงขายนั้นก็พอๆกันเลยนะ น้อย แต่ว่าถ้าเห็นสัญญาณ overbought oversold นะ ข้างบน มันยังไม่ได้ over ขั้นสุดนะ เพราะฉะนั้นราคามันเริ่มปีนขึ้นเหนือรั้วเนี่ย มันพยายามที่จะดันขึ้นอยู่นะคะ อาจจะ test resistance นี้หลายรอบอยู่ 1688.66 เนี่ย แต่จะผ่านหรือเปล่านั้นให้ตามดูที่ time frame H4 นะ ว่าแรงซื้อที่ก่อตัวมันสำเร็จไหม ถ้าสำเร็จนะคะ ราคาก็มีโอกาสที่จะปีนตัวขึ้นไป test แนวสูงได้กว่านี้นะคะ แล้วก็ระยะไหนที่เราจะมองว่าเฮ้ยราคามีโอกาสขึ้นไปสร้าง balance ฝั่งขาขึ้นได้นะคะ แนวแรกเล็งไว้ตรงนี้ก่อน ในเคสที่มันพยายามปีนขึ้นไป test แล้วก็แหลมขึ้นไปได้คือแถวแถว1698 ถึง 1 ใช่ไหม 1696 โอเค 1696 นะคะ เลเวลแรก แล้วก็เลเวลที่ 2 นะคะ อันนี้คือมองว่าในกรณีที่มัน rebound ตัวกลับ แล้วก็มีแรงซื้อเข้ามาสนับสนุนบ้างใน time frame ย่อยอ่ะ มันอาจจะอยากสร้าง balance ของฝั่งขาขึ้นนะคะ เลเวลที่ 2 นะคะ ก็คือมองตรงนี้ก่อน 1705.55 นะคะ โอเค อันนี้คือในเคสที่แรงซื้อมันฟื้นขึ้นบ้างใน time frame ย่อยอย่าง H1 หรือว่า M15 M30 อย่างนี้นะคะ โอเค แต่ว่าถ้ามันไม่ฟื้นนะ มันจะ sideway อยู่ในกรอบเดิมเนาะ แล้วก็มีโอกาสลงไป test ข้างล่าง support เดิมได้อยู่เหมือนกันนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นตัวตัดสินของคุณก็อยู่ที่ time frame H4 เหมือนเดิมแล้วนะ แล้วก็มองจุดที่จะอาจมีโอกาส rebound คือตรงนี้ก่อนนะ สูงสุดคือ 1705 แต่ว่า resistance สำคัญของมันนั้นยังมีนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน resistance สำคัญในเคสที่แบบเฮ้ยแรงขายมันฟื้นล่ะ ฟื้นแบบมาเต็มด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ ถัดมาก็จะอยู่แถวแนวที่ 1719 นะคะ support เดิมจะ turn มาเป็น resistance ได้นะคะ แล้วก็ resistance สำคัญของมันก่อนหน้านี้คือ 1736 แล้วก็ 1745 นะคะ แต่แนวของระยะสวิงด้านบนนั้น วันนี้ indicator วัดให้สูงสุดอยู่ที่ 1749 นะจ๊ะ โอเค อันนี้เห็นด้านบนละ มาดูข้างล่างในเคสที่แบบเฮ้ยมันไม่ผ่านแล้วพยายามแบบแรงขายฟื้นขึ้นมาใหม่ แล้วดันราคาลงใหม่เนี่ย Support สำคัญอยู่ตรงไหนบ้าง แนวแรกก็ที่เดิมนะ ที่เป็นซ้อนกันหลายๆจุดเนี่ย แถว 1678 ถึง 1676 แล้วก็ต่ำกว่านั้นนะคะ ในเคสที่วันนี้มีข่าว <laughs> ระยะสวิงด้านล่างสุดนะคะ indicator วัดให้ที่ แถวแถว 1641 นะคะ แล้วก็เย็นนี้นะคะ นักลงทุนกำลังจับตามอง ประเด็นของที่คุณลุงโจไบเดนจะออกแถลงการณ์นะคะ เกี่ยวกับมาตรการกระตุ้นชุดต่อไปที่มีวงเงินประมาณ 3.3 trillion นะคะ ซึ่งก็ต้องมาติดตามกันดูอีกทีนะคะว่า sentiment ของนักลงทุนจะเป็นยังไงนะคะ ก็คือเป็นข่าวใหญ่เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นระมัดระวังในการเทรดด้วย โดยเฉพาะในช่วงของตลาดนิวยอร์ก โอเคจ้า วันนี้ลาไปก่อนแล้วจ้า บ๊ายบาย